สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี 2566 ในหัวข้อการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่ปี 2566 นะครับซึ่งหลายท่านก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับคลิปนี้นะครับมาเคลียร์คำถามนะครับแล้วก็มีคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องของการเช็คผลการประกาศผลรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ปี 2566 นะครับหลายท่านสอบถามใต้คอมเมนต์เนี่ยนะครับเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยเยอะเลยนะครับซึ่งแอดมินนะครับก็หาข้อมูลมาตอบให้แล้วก็อธิบายให้ฟังดังนี้นะครับ มีคำถามบอกว่าสามารถเช็คผลได้แล้วในช่วงประมาณอาทิตย์หน้าวันจันทร์เริ่มวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 สามารถเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ได้เลยหรือไม่นะครับมีหลายท่านสอบถามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแอดมินได้หาข้อมูลข่าวสารนะครับขอชี้แจงว่าในส่วนของการเช็คสิทธิ์นั้นเนี่ยนะครับแอดมินยังไม่สามารถตอบได้ว่าเช็คได้หรือไม่ได้นะครับซึ่งแอดมินก็ไม่รู้ว่า นะครับ ไปได้ยินข้อมูลเชิงลึกมาหรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาตามข้อมูลนะครับที่รัฐประกาศล่าสุดเนี่ยก็คือว่ารัฐประกาศเลื่อน การประกาศผล พิจารณาบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่นะครับซึ่งเขาเลื่อนมาตั้งแต่เดือน มกราคม66คือช่วงสิ้นเดือนวันที่31มกราคม66เขาเลื่อนนะครับเลื่อนมาแล้วเขาก็ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับเขาบอกเพียงว่าจะรีบดำเนินการประกาศผลให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับแต่ก็มีบางผู้รู้นะครับอาจจะบอกว่าประมาณ 1-2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับแอดมินขอชี้แจงว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาตามความสบายใจเรานะครับก็สามารถเช็คได้ครับที่เว็บไซต์ www.บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ.mof.go.th นะครับเว็บไซต์ที่เราลงทะเบียนลองเช็คดูก็ได้ครับเผื่อมันโชว์ผลนะครับแต่ก็ขอ ยืนยันก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยนะครับไม่ชัดเจนว่ามันเช็คได้หรือไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามข้อมูลนะครับที่รัฐได้ลงข้อมูลเอาไว้คือเขาเลื่อนประกาศอยู่ เขาเลื่อนประกาศผลอยู่แล้วก็ยังไม่มีกำหนดการวันเช็คผลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในวันจันทร์ที่6กุมภาพันธ์66เนี่ยนะครับมันสามารถเช็คได้จริงไหมโดยที่เราก็ลองเช็คดูก็ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ว่าถ้ายึดตามข้อมูลนะครับล่าสุดที่รัฐประกาศคือเขาประกาศเลื่อนแล้วยังไม่ได้กำหนดวันเช็คผลนั่นเองชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือ ถ้าเอาตามความเป็นจริงตามที่รัฐประกาศแล้วคือเขายังไม่ได้กำหนดวันนะครับเขายังไม่ได้กำหนดวันเช็คผลซึ่งแอดมินก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมไปรับรู้ข่าวสารมาจากไหนแต่ว่า ในส่วนของรัฐเองเนี่ยนะครับอัปเดตเพียงว่าเลื่อนประกาศผลแล้วก็บอกว่าจะดำเนินการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดยึดข้อมูลล่าสุดตรงนี้ก่อนซึ่งถ้าเกิดว่ามีอัปเดตจากรัฐนะครับโดยตรงช่วงไหนเวลาไหนแล้วก็กำหนดวันเมื่อไหร่ที่ชัดเจนเนี่ยนะครับแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบหรือว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวแว่วๆนะครับว่าเขากำลังดำเนินการเนี่ยก็จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบนะครับเพื่อต่อยอดการอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้นะครับว่า ในส่วนของในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับ การดำเนินงานแล้วก็วันที่จะสามารถเช็คได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแอดมินจะรีบแจ้งข่าวอยู่แล้วนะครับให้ยึดข้อมูลตอนนี้นะครับก็คือยังไม่สามารถเช็คได้ถ้าตามข้อมูลของรัฐเพราะว่ารัฐเลื่อนประกาศแล้วก็ยังไม่มีกำหนดวันแต่ถ้าเกิดว่าเอาสบายใจอยากเช็คลองดูก็ได้นะครับทีนี้นะครับก็มาลุ้นกันเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีการพิจารณาเรื่องของวงเงินหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับอาจจะมีเพิ่มวงเงินก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวงเงินปรับเปลี่ยนสิทธิ์ก็เป็นไปได้อีกอยู่ที่ทางรัฐจะเป็นผู้พิจารณานั่นเองครับนี่คือข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ